นี่เป็นความงามระหว่างที่เราเดินทางนะครับ สวยมากๆ เป็นรถไฟที่จะขึ้นไปบนภูเขา ขบวนยาวอยู่ ที่วางไข่ ที่ว่ายน้ำไปวางไข่ของแซลมอนด้วย อุ้ยบรรยากาศโคตรดีเลย มีอยู่แล้ว เออซอสศรีราชาบ้านเรา น้ำปลาไทย สี่ทุ่มยี่สิบสี่ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหนึ่งนะครับมิสเตอร์วันชาวเรือครับ นักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญนะครับ ตอนนี้เรือเราจอดอยู่ที่เมืองสแกกเวย์ Alaska ที่สหรัฐอเมริกานะครับ มีเรือในบริษัทลำจอดอยู่ด้วยครับ ชื่อ Emblem of the Sea Emblem of the Sea เนี่ยเพิ่งมาจากไทยเมื่อปลายปีที่แล้วเองนะ ไปล่องอยู่เส้นไทยอยู่แป๊บหนึ่ง ถ้าใครอยู่ภูเก็ต อะไรเงี้ย อยู่ภูเก็ตพัทยาแหลมฉบังเนี่ยน่าจะเคยเห็นลำนี้กัน ดูภูเขาวิวสวยมากครับ แต่เหมือน เหมือนว่า จะมีเมฆมาแล้ว ฝนจะตกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปในเมืองตรงตรงนั้นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เรือจอดอีกที่หนึ่งต้องนั่งเรือ เอ่อเป็น tender boat ไปขึ้นท่าเรือตรงนั้นนะ จะมี tender boat มารับตรงนั้นเห็นไหมเราต้องขึ้นจากตรงนั้นไปนะครับ รีบไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนฝนจะตกครับ ไปกัน เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้สักหน่อยครับ ฝั่งนี้จะเป็นภูเขาหมดเลย เรือจะท่าเรือจะติดภูเขาเลยครับ ถ้าใครเคยดูซีซั่นที่แล้วเนี่ย น่าจะเห็น น่าจะเคยเห็นแล้ว แล้วก็น่าจะมีเรืออีกลำจอดอยู่หลังเราไม่แน่ใจนะ เนี่ยถ้าถ้ามีน่าจะมีอีกลำหนึ่งเพราะว่ามีรถไปรับส่งนะ ผมเคยจอดอยู่ท่าเรือนู้นอยู่ เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าเขาปลดเรือชูชีพไปไหนสองลำ อ๋อ เอาไปฝั่งนู้นแน่เลย เอาเรือ tender boat เรือชูชีพตรงนี้ไปรับส่ง เห็นไหมมันจะโล่งๆอย่างนี้ วันนี้เพิ่งมีแดดหน่อยนะ จากหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกพายุหนักเกือบทุกวัน อ๋อ ตรงนี้เป็นเรือของ Silver Sea ครับ Silver Nova จริงๆ เราต้องจอดตรงนั้นนะ Silver Sea ต้องจอดตรงนี้ประจำ แต่ว่าวันนี้สลับกัน เนี่ยจะมีรถไปรับส่งเห็นไหมแต่ลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวไปขึ้น tender boat ไปที่ท่าเรือเข้าเมือง เข้ามาใน tender boat แล้วครับ มันก็คือเรือชูชีพจากเรือสำราญนี่แหละ รับส่งนะครับกำลังออกจากเรือครับ นี่อีกลำอีกลำกำลังจะเข้ามา ถึงแล้วครับ ออกจากเรือ ออกมาข้างนอกนะครับ แป๊บเดียวไม่นาน ห้านาทีเท่านั้น นี่คือเมืองสแกกเวย์นะครับ รัฐ Alaska สหรัฐอเมริกา เมืองนี้จะดังเรื่อง เอ่อพวกทัวร์ เฮลิคอปเตอร์ นั่งรถไฟเนี่ยจะมีรถไฟอยู่ตรงนู้น นั่งรถไฟข้ามภูเขาไปแคนาดา ขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆ ชมภูเขา ผมเคยขึ้นไปรอบนึงแล้ว สามารถย้อนไปดูได้ที่ใน playlist ชีวิตบนเรือสำราญนะ รอบๆนี้ก็จะเป็นที่จองทัวร์นะครับ อย่างขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปหมาลากจูงเนี่ย อยู่ที่ประมาณ หกร้อย ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สองหมื่น บาทนะ แต่ถ้าเป็นลูกเรือได้ครึ่งราคา หรือว่าประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ หรือ หนึ่งหมื่น บาท รอบๆนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านปู อะไรเงี้ยนะ ไม่ มันไม่ได้ถูกกว่าไทยเลยนะ คือแพงกว่าด้วยซ้ำบางที แล้วก็รสชาติก็เฉยๆ ปู Alaska ก็แบบออกติดเค็มนิดนึง นี่นี่เขาทาสีสวยด้วย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเมืองครับ ประมาณ ห้านาทีก็ถึงแล้ว กำหนดขึ้นเรือวันนี้ last tender หรือว่าเรือรับส่งเมื่อกี้ รอบสุดท้ายของแขกอยู่ที่ ทุ่มสิบห้าของลูกเรืออยู่ที่หกโมงครึ่ง ลูกเรือเนี่ยจะต้องขึ้นเรือก่อนผู้โดยสารหรือว่าแขกเสมอนะ เนี่ยไป City Center Quarter Mile หรือว่าเอ่อสี่ร้อยเมตร แล้วก็นี้รถไฟที่จะขึ้น ขึ้นไปบนภูเขาครับ White Pass เป็นรถไฟที่จะขึ้นไปบนภูเขา ขบวนยาวอยู่ แล้วมันแบบ มีกำลังเยอะมาก มันต้องไต่เขาขึ้นไป ตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถบ้านครับ รถบ้านเยอะมาก ที่อเมริกาลานจอดรถบ้านมีอยู่ทั่วไปเลยครับ ผมว่าดีนะ ก็ไปเรื่อยๆ แบบอยากไปไหนก็ไป ชิลนะ เนี่ยเป็นทั้งหมดเลย แต่เขาก็ในในลานจอด เขาก็จะมีห้องน้ำให้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้ว พวกรถบ้านอะไรเงี้ย ตอนนี้อยากกลับไทยแล้วครับ คิดถึงอาหารไทย คิดถึงคนไทย คิดถึงแบบประเทศตัวเอง อยู่นี่หาของกินยากมาก แล้วก็ของกินแพง ไม่ว่าจะที่ไหนของกินแพงหมดเลย แต่ก็แลกกับค่าครองชีพที่ได้มาสูง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนบ้านเราหรือว่ารอบๆประเทศเนี่ยไปทำงานต่างประเทศแล้วเอาส่งเงินมากลับบ้านมันก็แลกได้เยอะ ตรงนี้เป็นทางเดินธรรมชาติครับ เดินเล่น อ๋อ ก็มีแบบที่ให้ปิ้งบาร์บีคิวด้วยว่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางน้ำ นี่กระรอกกระรอก ตรงนี้เป็น เป็นลำธารเล็กๆครับ แล้วก็ มันเป็น ที่วางไข่ ที่ว่ายน้ำไปวางไข่ของแซลมอนด้วย ในฤดูแซลมอนรัน เนี่ยเป็นครีก เป็น ก็จะมีพันธุ์ปลาพวกปลาแซลมอน นี่กระรอกกระรอก เห็นไหม น่ารักมาก เชื่องมาก เชื่องมาก อยากมีบ้านริมลำธารแบบนี้เลยว่ะ เนอะ เนี่ยน้ำมันไหลออกมาแล้วก็จะมา เป็นแอ่งตรงนี้แล้วน่าจะแบบไหลไปทางนู้นอีกนะ อุ้ยบรรยากาศโคตรดีเลย แล้วตรงนั้นเขาปิ้งบาร์บีคิวกัน เดี๋ยวก่อนเดินเข้าไปในเมืองเนี่ยมาเทรดนิดนึงครับเผื่อได้ค่าขนมค่านู้นค่านี้ไปช้อปปิ้งกัน ก็เป็นกระเป๋าสำรองของผมนอกจากเงินเดือนบนเรือสำราญนะครับ วันนี้ไม่ได้เทรดกับ iPad ครับ ใช้มือถือเครื่องเดียวก็เทรดได้แล้ว ที่ผมเทรดเนี่ยเป็นของ Binary นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราครับ และที่สำคัญการเทรดสมัยนี้เนี่ยไม่ต้องวิเคราะห์เองครับ มีเครื่องมือนำทางครับ เครื่องมือนี้เรียกว่าสัญญาณครับ เป็นสัญญาณของ Sixy ครับ เวลาตรงไหนกราฟตรงไหนจังหวะหน้าเข้าเนี่ยก็จะมีลูกศรเตือนขึ้นมาครับว่าให้ออเดอร์ขึ้นหรือว่าลงนะครับ ง่ายมากไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราต้องดูข่าวเอ่ยดูกราฟอ่านกราฟอะไรอย่างเข้มข้นครับ และตัวสัญญาณเนี่ยมีความแม่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มีแบบรายเดือนกับแบบฟรีนะครับ นี่ครับวันนี้ผม win มาได้ สองพันหกร้อย กว่าบาทครับ
ใครอยากศึกษาเนี่ยมีลิงก์กลุ่มอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปข้างล่างนี้เลยครับ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชไลฟ์สดสอนฟรีตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ สมัครเปิด Account วันนี้รับสัญญาณฟรีช่วงหนึ่งด้วยครับ ใครที่กดลิงก์แล้วแล้วเข้าไม่ได้ให้ไปที่มุมบนขวามือที่จุดสามจุดครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้เลือกเปิดในเบราว์เซอร์ครับ
คือถ้าใครจะใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยต้องเปิดโรมมิ่งเอานะครับ เปิดโรมมิ่งแต่ผมก็สมัครโรมมิ่งไว้แป๊บหนึ่ง สมัครแพ็กเกจโรมมิ่งไว้ ก็ไม่ได้แพงอะไร เผื่อแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในเมืองครับ เอาง่ายๆคอนเซปต์ของเมืองนี้มันก็คือ เป็นแบบว่าสไตล์คาวบอยในเมืองหนาวอะ เป็นเมืองที่เขาเอ่อจัดขึ้นมานะ ไม่ได้เป็นแบบ local ที่เขามีอยู่แล้ว พวกร้านค้าอะไรเงี้ยเขาบิวขึ้นมาใหม่ทั้งหมดสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จองตั๋วรถไฟขึ้นภูเขานะครับ White Pass ทาสีสวยๆแล้วโดนบ้านเราไปนี่ต้อง คำนึงถึงเรื่องฮวงจุ้ยก่อน แบบสีนู่นสีนี้อันนี้เขาทำแบบสีสวยๆออกแบบ ความสวยงาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าขายของที่ระลึก พวกเครื่องประดับครับเมืองนี้เขาจะดังเรื่องเครื่องประดับ พวกเพราะว่าเป็น เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่อง เอ่อนักล่าสมบัติเก่านะพวกแบบ นักบุกเบิกนักล่าสมบัติ นักขุดทองอะไรเงี้ย ร้านนี้เป็นร้านดังป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นเยอะมาก รู้สึกว่าแถวนี้จะมีพวก เออครั้งที่แล้วที่ผมจะเป็นเหมือนร้านขายของชำแต่ว่ามีของอุปกรณ์ เอ่ออุปกรณ์ใช้สอยด้วยเครื่องของใช้อะไรเยอะแยะ มันมีแต่ร้านเบอร์เกอร์กับร้านพิซซ่า แบบ เออ ร้านเบอร์เกอร์กับร้านพิซซ่าเท่านั้น อาหารเนี่ยสู้บ้านเราไม่ได้ครับ นี่เจอแล้วร้านที่บอกฮาร์ดแวร์ Skagway Hardware มีทุกสิ่งอย่าง มีทุกอย่างฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ทำความสะอาด ราคาก็ ก็ไม่ได้แพงกว่าทั่วไปมาก เนี่ยเจลหอมเนี่ยสองร้อยบาท เกรดหนึ่งร้อยบ้านเราเท่าไหร่ อย่างมีทุกอย่าง ถ้าบ้านเรานี่ร้านอาหารพรึบถ้าเมืองแบบท่าเรือสำราญแบบนี้นะแต่นี่ร้านอาหารน้อยมาก มันก็เป็นทุกเมืองเลยที่เมืองนอกไม่รู้ทำไม บ้านเรานี่เรื่องกินเรื่องใหญ่ นี่ร้านไอศครีมครับ นี่ตรงนี้เป็นวอลเปเปอร์ สวยดี เดี๋ยวไปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ นี่เขามีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เผื่อซื้ออะไรตุนไว้ นี่ Alaska Commercial Company ผมเป็นคนที่ตุนของไม่ได้ครับ วันเดียว กินหมด แต่ของกินที่นี่มัน ไม่น่ากินนะ สู้ไทยบ้านเราไม่ได้ครับ ของกินแบบพึบ อันนี้ผม อันนี้เป็นหนังหนังหมูทอด มีเจอซอสศรีราชาบ้านเรา แล้วก็ น้ำจิ้มไก่ครับ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ ของไทยของไทย นี่มาม่า มาม่าไม่มีของไทย นี่เป็น พริกแกง Red Curry ของไทยนั้น แล้วก็น้ำปลาไทย น้ำพริกเหรอมันเป็นเครื่องแกงหรือน้ำพริกวะเนี่ย ทุกคนดูขนม อันนี้อันละร้อยยี่สิบ อันละร้อยยี่สิบ อันละร้อยยี่สิบนะ ไม่ใช่แพ็คนะ แล้วก็อันนี้ โดนัทสี่ชิ้นร้อยยี่ไอ้สามร้อยห้าสิบ ไอ้นี่เป็นแพ็คนี่น่าน่าสนใจว่ะ นี่เป็นกล่องเป็นกล่องละ ปอสิบสองชิ้น นี่มีเถ้าแก่น้อยด้วย ซื้อเท่านี้นะครับ เอาไว้กินบนเรือ ทั้งหมดครับขนม อาหาร อะไรเงี้ย มีเถ้าแก่น้อยด้วย ทั้งหมดสามสิบห้าดอลลาร์หรือว่าประมาณ พันหนึ่งร้อยเกือบพันสองประมาณนะ นี่เป็นร้านปูนะครับ ร้านปูร้านแซลมอน พวกแบบปู Alaska แต่ร้านนี้แพง ผมเคยมากินอยู่ ขามันแค่ขามันอะ สองพันกว่า นี่เป็นร้านขายของแบบเสื้อกันหนาว พวกของอุปกรณ์แคมปิ้ง เดี๋ยวกลับไปที่เรือครับ แล้วทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ตอนเรือออกวันนี้นะ ผมจะให้ทุกคนได้ดูภูเขาในช่องเขาที่เรือล่องผ่านเนี่ย ที่เนี่ยเป็นเป็นที่ที่สวยมากที่สุดใน Alaska ที่เรือล่องผ่านช่องเขานะ มันสวยมากๆครับ เป็นแนวยาวทอดเลย แล้วก็มีหิมะปกคลุม เรือจะล่องใกล้มากๆครับ ถ้าไม่มีพายุหรือว่าอะไรเนี่ย เราจะได้เห็นกันนะครับ วันนี้เนี่ยเรือออกประมาณสองทุ่มนะครับ แต่ว่าสองทุ่มสี่ทุ่มที่นี่ยังไม่มืดเลยครับ นู่นอ่ะตีหนึ่งตีสองถึงจะมืด เราจะได้เห็นภูเขากันด้วยนะ เดี๋ยวขอให้อากาศดีนะ เราจะได้เห็นกัน สวยมากๆครับ สวยมาก นี่รถไฟมาแล้ว น่าจะพาผู้โดยสารไปหรือว่ากลับวันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะไปรับผู้โดยสารครับโคตรแรงบอกเลยตัวเนี้ย ขึ้นภูเขาไปนู่นที่ความสูงเท่าไหร่อ่ะ กี่พันเมตร สองพันเมตรได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ได้อ่ะ คนขับเป็นผู้หญิงด้วยว่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรือออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อสามทุ่มสี่สิบสามนาทีนะ ยังไม่มืดเลยที่เนี่ยนู่นอ่ะเที่ยงคืนนู่นอ่ะถึงจะมืดเอ่อจะให้ดูความสวยงามระหว่างทางนะครับ สวยมากๆ เราจะล่องผ่านตรงนี้เป็นช่องเขาของเอ่อเราออกมามาจากสแกกเวย์ประมาณสองชั่วโมงนะครับที่ Alaska นะเอ้ยเอ่อสามทุ่มสี่สิบสามนาทีครับมีคนเห็นหมีนะครับ มีมีหมีอยู่ตรงนู้นเขาส่องกล้องทางไกลอยู่มีเรือกำลังมาทางนี้ครับ น่าจะเป็นเรือเรือเฟอร์รี่ครับ เป็น แต่เป็นขนาดใหญ่อะ ไม่ได้เท่าเรือสำราญนะแต่ใหญ่อยู่ น่าจะข้ามฟากไปฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวอีกสักประมาณสิบห้านาทีเราจะเข้าในโซนที่มันสวยๆนะทุกคนจะได้เห็นแบบ ภูเขาชัดเจนมากตอนนี้อุณหภูมิแปดองศาครับ แล้วมันมันหนาวมากเพราะว่าเหมือนเอาพัดลมเป่าความเย็นจากเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะมาใส่ใส่ใส่เราทีนึงอะ โอ้ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว สวยไหมครับสวยไหม สี่ทุ่มยี่สิบสี่ อยู่แบบ ยืนนานๆแบบนี้ไม่ได้ครับอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วตอนนี้แบบน่าจะประมาณหกองศาแล้ว แล้วก็ลมมันค่อนข้างจะแรงครับ ผมสูดหายใจเข้าไปเนี่ยแบบแสบจมูกเลย มันมันเย็นเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรือจะจอดที่ Icy Icy Strait Point ที่เคยบอกว่าเป็นท่าเรือที่หนาวที่สุดครับ อ่าแล้วก็มีการฝึกซ้อมสถานีฉุกเฉินด้วยพรุ่งนี้ดูยอดเขา น้ำแข็งทั้งนั้นนะ นี่เป็นความงามระหว่างที่เราเดินทางนะครับสวยมากๆที่ทะเลในอ่าว Alaska นะครับเรากำลังล่องผ่านช่องเขาตรงนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวไปเลาะเข้าอีกทางหนึ่งไปที่ Icy Strait Point นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ support ช่องผมด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับตอนนี้ขอกลับห้องก่อนครับหนาวมากบ๊ายบายครับขอบคุณครับ